สวัสดีตอนสายครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube นะครับ กว่างชนบ้านนานะครับผมสวัสดี ท่านผู้ชม นะครับทางเพจโอ๋เชียงใหม่กว่างชนล้านนานะครับ ก็ ตอนสายวันนี้นะครับ ผม เรามารีวิวนะครับเนาะ แมงณวันนี้นะครับที่เอาลงนะครับเนาะ มีช่วงเช้านะครับก็ให้ดูเป็น คร่าวๆอยู่นะครับเนาะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้จะเป็นตอนสายนะครับเนาะ ตอนสายก็จะเป็นประมาณนี้นะครับที่ อยู่ที่ร้านนะครับ มัน มีหลายแบบหลายทรงหลายราคาให้ลูกค้าได้เลือกได้ชมนะครับ มีทั้งสายป่านะครับผมสายป่าสายเพาะนะครับเนาะ นะครับมีให้เลือก มากมายเลยนะครับ ก็บางท่านก็ติดตามมาจาก นะครับทีวีนะครับเนาะที่ ท่านนักข่าวนะครับพี่นักข่าวมาถ่ายทำนะครับไม่ว่าจะเป็น นะครับหลายๆช่องนะครับเนาะ ช่อง7ก็ดีนะครับ ช่อง นะครับไทยรัฐทีวีนะครับช่อง9นะครับเนาะ หลายๆช่องนะครับที่ไม่ได้เอ่ยทั้งช่องวันด้วยนะครับเนาะ ช่อง8ด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับ รีวิวนะครับเข้ามาในร้านนะครับเนาะ ตอนนี้จะ ลูกค้าก็เริ่มเข้ามาดูบ้างแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยร้านโอ๋เชียงใหม่นะครับกว่างชนล้านนานะครับหรือว่า นะครับในร้าน ก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นลูกค้าที่ นะครับจับจองเป็นเจ้าของนะครับ ก็มีหลายนะครับนี่อันนี้ก็ซื้อกัน นะครับแบ่งปันกันไปนะครับ ครับผมนี่จะเป็นแมงนครไทยนะครับเป็นแมงป่านะครับเนาะ นะครับมีหลายทรงนะครับหลายทรงหลายสไตล์ให้เลือกนะครับณวันนี้นะครับ นี่สภาพโดยรวมนะครับนี่จะเป็นเบอร์ตัวละ150 บาทนะครับ แต่นี่เลยครับเรียงกันเป็นแถวเลยนะครับ เรียงกันเป็นแถวเลย นะครับ ประมาณนี้นะครับบกมาด้านนี้นะครับบกมาด้านนี้ก็ นี่นะครับนี่ที่ในร้านนะครับ ก็ลงวันนี้นะครับไม่ต่ำกว่า500ตัวนะครับ รวมๆนะครับ700-800ตัวได้นะครับในร้านนะครับ นะครับด้านนี้ก็มีนะครับผม นะครับ ด้านนี้ก็มี นะครับเยอะเลยนะครับผมมาฟากด้านนี้ครับ ฟากด้านนี้ก็จะเป็นเบอร์นะครับตัวราคานะครับ100นะครับเนาะ80 บาทนะครับเนาะ ตัวที่2ก็ราคาแบ่งปันในราคา80 บาทนะครับก็ ถือว่าถ้าเป็น10ก็800นะครับเนาะประมาณนี้ครับ คือนะครับกว่างชนก็จะมีหลาย นี่นะครับ ภาพโดยรวมนะครับในร้านนะครับ นะครับ อันนี้ก็มุงดูกันครับเป็นกวางที่ เอาลงใหม่นะครับ นะครับ ครับ อ๋อ นะครับสภาพ นะครับตอนนี้นะครับก็นี่จะประมาณนี้นะครับ สินค้าลงทุกวันนะครับ มีกวางลงทุกวันนะครับกวางสวยๆนะครับ นะครับนี่ครับโอ้โหเสียงดีมากนะครับ นี่นะครับ คือรีวิวดูก่อนนะครับจะประมาณนี้นะครับว่า นะครับทางร้านนะครับ มีแมง บริการให้ทุกท่านนะครับแบ่งปันให้ทุกท่านเนาะ นะครับราคาแบ่งในราคาแบ่งปันนะครับ ราคาเบาๆนะครับมีทุกราคาเลยนะครับ นะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับหรือว่า ชาวกวางชนนะครับพี่น้องชาวกวางชนสนใจก็แวะมาดูได้นะครับ นะครับกวางชนนะครับนี่ จะประมาณนี้นะครับที่เอาขึ้น
โอ้ โอ้มันไล่เนี่ย วันนั้นน่ะเมียพอเอ้าตัวก็อยู่ให้ได้หลักฐานนั่นน่ะ
<laughs>
เสื้อแดงน้ำไผ่เขาไงอุตส่าห์อุ้มมือมาหาแล้วนะเอ้า
กะ อาหารกะ
เสื้อแดงน้ำไผ่นั่นหมูไอ้หมูจัก
เป็นหลักฐานกะ พี่วัดอ่ะ
เสื้อแดงน้ำไผ่แล้วเห็นแวบๆว่าหมูไอ้หมูจัก
ครับ นะครับ นะครับ ถ่ายหน้าไปได้ครับถ่ายใต้มือนะครับเนาะ
เนื้อไม้นี่เยอะแยะเลยเนี่ย
ถ่ายก้ามือนะครับเนาะ
กำลังลงมาเดียวนี่เลยอ่ะ
<laughs> ถ่ายก้ามือ ถ่ายก้ามือลูกค้านะครับ
ฮะ ทำเรือโลกมาทำไหน กวางป่าเปล่า เป็นพานของป่าได้ฮะ
นะนอกคามเดียวเลย เก่งขนาดบอกครับ ยักอยู่เลยโอ้โห
หัวมันรู้ป่ะหัวลงอ่ะ
อ๋อนี่ครับลูกค้าก็บอก นะครับ บอก เก่งมากนะครับวางนะครับก็มี หลายสุดหลายทรงครับให้เลือกนะครับเนาะไม่ต่ำกว่า500ตัวครับนะครับในร้านนะครับเนาะ ครับ วันสองวันนี้ครับเป็นพันแล้วครับนะครับ ก็ลงทุกวันนะครับมีสินค้าลงทุกวันเลยนะครับผม นะครับนี่ครับ ที่ร้านนะครับนี่ครับเนี่ยบอกว่า นะครับถ้าในฤดูนะครับเยอะมากนะครับไม่ต้องกลัวนะครับที่ร้านนะครับ ประมาณนี้นะครับรีวิวนะครับก็ นะครับท่านผู้ชมนะครับสนใจก็ นะครับก็ ติดต่อมาได้นะครับทาง เพจ Facebook นะครับโอ๋เชียงใหม่กว่างชนล้านนานะครับ แล้วก็ในส่วนของเบอร์โทรนะครับสามารถติดต่อได้นะครับก็083นะครับ256 0793นะครับ อันนี้เรารีวิวให้ดูก่อนนะครับว่าจะเป็นประมาณนี้นะครับผม นะครับ ก็ในส่วน ช่อง YouTube นะครับก็ นะครับขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งเพื่อติดตามนะครับเวลามี ด้วงกว่างสวยๆหรือว่า อะไรใหม่ๆนะครับ มาให้ ท่านผู้ชมได้ชมด้วยนะครับเนาะ
เงามาแล้ว
สินค้าหลายๆอย่างนะครับที่เราลงมานี่นะครับเป็น
ตัวนี้งามเนี่ย หน้าซองๆมันอ่ะ
คือกว่างใหม่เลยนะครับกว่างใหม่เลยนะครับ ก็ให้ลูกค้าได้ดูนะครับสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็น
แต่นั่นน่ะมันต้องที่จางหมดแล้วนะเนาะ ตัวนั้น ไป
นะครับการเล่นของภาคเหนือนะครับที่เรา มี ชนกันอยู่นะครับช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับผมก็นะครับ ขอฝากท่านผู้ชมนะครับ กดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะครับกด See First เพื่อเห็นก่อนนะครับทุกช่องทางนะครับเนาะ
ข้างของข้าง
ครับผมจะประมาณนี้นะครับที่ร้านครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวเราเจอกันอีกคลิปนะครับอันนี้เป็นสภาพโดยรวมนะครับผมจะประมาณนี้ครับผม สวัสดี ทุกท่านครับผมสวัสดีครับ